Still you're not by my side. One more time, let me close my eyes. I know it's not what it seems.
วันนี้กับผมปื้มนะครับ วันนี้มาเล่นเกมโง่ๆนะฮะ แม่งอย่างมันเลยนะฮะ เออ
อุ้ยลืม set spawn
โอ้ยเอาเอาเอามันเป็นอะไรอ่ะ เอา เกม
ลืม set spawn เหรอ
เออไม่ใช่ มันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะหน้าจอเนี่ยมันเป็นอย่างงี้เลยทุกคน มันเป็นอย่างงี้เลยอ่ะ มันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะเนี่ยมันมันเนี่ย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  เฮ้ยเอาเกมเข้าใหม่แม่ง เฮ้ย
อันวิดีโออยู่อ่ะ ไม่ใช่
เฮ้ยทุกคนทำไงดี พลอยขี้โกงอ่ะน้องๆ
ฮะ ผมไม่โกงนะโกง
ใช่ โอ้ยเกม ไม่เล่นแม่งละล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
เฮ้ยขึ้นหลังคาไม่
บูตี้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  ไปสี่รออะไร หัวร้อนละ เนี่ยไงหัวร้อนกลับมาเลย
เริ่มใหม่เลย
อิว
ไปไง
ไม่ไหวแล้ววุ้ย
ไปแล้วไม่
ไม่ไหวแล้ววุ้ยไปสี่รออะไร เติมเลยสี่รออะไร
โอ้ยสีแดงอยู่เลยอ่ะ
ไปสี่รออะไร เขาไว้พุ่งยังงี้ยังงี้สิ นี่ยังงี้ ด่านนี้น่าจะง่ายสุดในเกมแล้วมั้งเนี่ย
โอ้ยยังอยู่สีแดงอยู่เลยอ่ะทำไมเนี่ยโอ้โหทุกคน
อยู่สีแดงพัดโท พุ่งไปสี่รออะไรหนุ่ม
สีดำแล้วอ่ะ
นี่พุ่งไปสิ
ไม่อยู่อะค่ะ
พลอยเติมเกมพาร์ทแย่ว่ะ
เติมเติมสปีดไม่ได้
อะโชเดอานี่ไงโชได้เลย
ที่หนึ่งอะค่ะ เออเออเออ เออเออเออ
พลอยขี้โกง พลอยต้องโกงแน่ๆเลย
ดูมีความสามารถ
กระโดดถึงป่าวะไม่ถึง เฮ้ย เฮ้ยเกม ทำไมเกมมันเป็นแบบนี้ เกมกระจอก ไม่ไหวแล้ว
อ้าว ไม่ว่าเกม
เนี่ยเกมกระจอกดูดิทุกคนผมตายเลยอะน้องๆรู้แล้วล่ะ เออยาลาลี ไม่เอานะ เออ ก็ดีอยู่ พุ่งไปสี่รออะไร เขาไปไงต่อวะ เอาเอา เอา
เริ่มเกมใหม่เลย
ไม่ไหวละ ต้องหาเรื่องกับ จี เอ็ม แล้วเนี่ย ทุกคนดู จี เอ็ม รังแก ให้เวลาแค่สามนาทีมันน้อยเกินไป
เนี่ยหาไม่เจอเลยอ่ะ
เจ็บคอแล้วเนี่ย
ก็อยู่สีน้ำเงินแล้วอะค่ะ
อะไรก็อยู่สีเดียวกันนะอะไรอ่ะ
อ้าว
อะไรอ่ะพลอย
อยู่สีขาวแล้วอะค่ะ
ก็ไปสีขาวแล้วเหมือนกันนะอะไรอ่ะ
ยังไม่ถึงยังไม่ถึง
ก็ถึงแล้วนะ เห็นไหมผมก็บอกแล้ว ผมก็บอกทุกคนแล้ว ผมก็เป็นคนมีความสามารถ ไม่ใช่เกมเติมเกมอย่างเดียว เกมอย่างรังแกกูนะ ไม่เอานะ จี เอ็ม นะ จังหวะนี้ฮะ นี่ นี่ จังหวะมันมาครับเลย อ้าวร่วง ไม่ไหวละ เหลือสี่ห้าบาท <laughs> โอ้ยกากู
โอ๊ย
เป็นอะไร
หัวร้อนไง โอ๊ยตก
โอ้ยเกม
แล้ว โอ๊ย
ลบเกมทิ้งแม่ง นี่ต้องกระโดด double jump นี่ไง double jump
ใครเติมขนาดเติมยังโอ้
โย โย ไม่ได้เติม ด่านนี้ไม่ได้เติม
แต่
โอ้โห ดูคำพงคำพูดดิน้องๆ แหมเหมือนตัวเองไปไกลมากเลย
ก็ไกลอ่ะที่สองอยู่อ่ะ
ไม่ไหวละ ผมต้องตบปากเด็กอย่างนี้สักที
จะถึงแล้วอะเนาะเออ
โย โย โย
โป๊ะเออถึงแล้วพอจะสักทีนะถึงแล้ว
โย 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 อ่า นี่ไง โอ้ย ตะโกนเจ็บคอหมดแล้วเนี่ย ชาวร้อนใน นี่ไงชาวร้อนใน นี่ไงไปก๊อปพี่เอกเขา
ถึงว่าอือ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 เอาเสียงอืออือ
นี่ไง number one หรือเปล่าวะ
ไม่
นี่ไง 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 ไม่ไหวกับเกมแล้วนะหุ้ย
สู้
นี่ไงเกม ทุกคน ผมควรเติมไหม
ไม่ สูงมาก
ก็ควรอยู่นะ
ไม่เห็นอันยังเลย ว้าวสีแดงแล้ว
นี่ไง ไม่ไหวละ จัดไปสี่รออะไรห้าสิบ Robux สองร้อย coin ไม่ไหวละเหลือกี่ Robux วะสองร้อย ใช้ไปดิกลัวอะไร นี่ไง <laughs> ใช้ไปแล้วไงล่ะน้องๆดูดู นี่ไง
เขาวิ่งถอยหลังโชว์เลยอ่ะอย่าเพิ่ง
ว่าจ้านี่ ทุกคนผมควรลบเกมทิ้งไหม
ไม่มีความสามารถเลยอะค่ะ สีฟ้าแล้วอะ
ใช่ ตาหน้าเราจะรังแกทุกคน นี่ไง ไม่ไหวละ เติม game pass ก็ไม่ได้ดีไหมนะฮะทุกคนจำไว้ จำใส่หัวกะโหลกเอาไว้นะ
เติมทำไมอะเราอะ
เราทำด้วยอารมณ์โมโห จริงๆเราไม่ใช่คนแบบนั้นเราเป็นคนดี เนาะ
ก็ถึงแล้วอะ
ฟ้าดินเป็นพยาน สองร้อยห้าสิบไม่มีตังค์เติมแล้วอะ
ที่สี่ถึงแล้ว
ดูดิพวกมันใช้โปรแกรมโกงกันทั้งนั้นเลย
เครื่องพลอยดูดีกว่าเลย
พูดตรงๆเลยนะทุกคน พวกเนี้ยมันโกง
เอ้า
เติมไปสี่รออะไรล่ะ
โอ้โห ไวขนาดนั้น
นัมเบอร์วันเฉยเลยว่ะทุกคน แต่ด่านต่อไปเนี่ยไม่ใช่ด่านกูเลย <laughs> ยังไงดียังไงยังไง เอายังไงเอายังไงทำไมมันเมาอย่างนี้ ถามว่าอยาก double jump ไหมก็อยากนะ ต้องผ่านแล้วล่ะ เออไม่ผ่านในคราวนี้กูร้องด้วย จะฟ้องสคบ จี เอ็ม โกง ไม่ไหวละ
สีแดงโลก
อ่ะพลอยอยู่สีอะไรอ่ะ ฟ้องสคบ จี เอ็ม โกงกู อ้าว อ้าวจู่ๆมา number one ได้ไงวะ นี่ไง number one แตกเลย นี่ไงล่ะ นี่ number one ที่เขาค่อยล็อก กลับไปซื้อปลาก่อน มาที่เดิม วิ่งไปสิ วิ่งไปสิวิ่งไป เฮ้ย
เป็นโอ้ย
โอ้ยพลอยเป็นไรเหรอ
หัวร้อน
ไม่นะไม่เอานะนายอย่าแย่งที่ดึกของเราไปนะ
เขาแย่งไปแล้วอย่าเพิ่ม
เฮ้ยทำไมนายเป็นคนแบบเนี้ย นิสัยไม่ดีเลยอะ ได้ตังค์มาร้อยสามห้าเองยังไม่พอจะแกล้งไง เราเสียใจว่ะทุกคน อ้าวเดี๋ยว อ้าวทำไมกลับมาด่านเนี้ย เราจะวิ่งกลับไปรับทุกคนเองนะอ้าว นี่ไงอยู่ต้องสีดำแล้วเนี่ย ด่านนี้เราจะใช้ความสามารถของเราจริงๆจะได้ไม่มีใคร ว่ายกเว้นหมดความอดทน แบบจี
โอ๊ย
เอ็ม โกงอะไรเงี้ยแบบจะถึงด่านหน้าแล้วตายอ่ะ
หมดความอดทนแปลว่าไม่มีความอดทนเหรอ
ใช่ไม่มีความอดทน ไม่แก้
ยอมรับด้วย
ใช่
นี่
นี่นะนี่คือตัวจริงของช่องวันทูซีนะ ตัวจริงเขาเป็นคนขี้โวยวายนะฮะเราเล่นเราเล่น เราเป็นคนดีเราเป็นคนเงียบขรึม เนาะทุกคน
โอ้ my god
มีแต่คนชอบใส่ร้ายอ่ะเดี๋ยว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 เพิ่งสังเกต เพิ่งสังเกตนะเนี่ย
ว่า
ว่าทำไมมาอยู่ number one วะ เอาทุกคนเห็นไหมบอกแล้วผมก็เป็นคนมีความศักยภาพ นั่นแหละ เห็นไหม มันจะมีคนบางคนชอบว่าผมว่าแบบ เฮ้ยไม่มีความสามารถเลยว่ะ อย่านะมึงอย่านะอย่าเอาที่หนึ่งของผมไปนะ สวย
เอาไปแล้วเหรอ
ยัง
หนูอาบแล้วค่ะ
ขายหน้าจริงๆเลยโดนด่าลง YouTube โอ้โหโกเอ เข้ามาดูก็ทำอย่างนี้อยู่โกเออย่าเพิ่งพูดโอ้โห ขายหน้าจริงๆเลย อ่ะได้กี่นาทีแล้ววะ โอเคทุกคนวันนี้ก็ไปก่อนนะครับบ๊ายบายโดนด่าละ
Still you're not by my side. One more time, let me close my eyes. I know it's not what it seems for me and my.